ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงแรมนะครับ เดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นฟานซิปันกัน
สำหรับทริปนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่ประเทศเวียดนามนะครับ จุดหมายปลายทางก็คือซาปา โดยทริปนี้นะครับเราจะเริ่มจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เดินทางไปที่ฮานอยนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ และเราจะใช้เวลาเที่ยวทั้งหมด หก วัน ห้า คืน กับทริปซาปา เวียดนามเหนือครับ
ตอนนี้ก็รอคนมารับ นะครับ อันนี้คือเอเจนซี่ของทางเวียดนาม ตอนนี้อากาศประมาณ สิบสี่ องศา นะครับ เดี๋ยว เราจะไปกันที่ออฟฟิศของทาง เอเจนต์ก่อนนะครับ แล้วก็ไปจ่ายตังค์แล้วก็รับตั๋วของ เอ่อ ตั๋วรถไฟ แล้วก็ไปที่สถานีรถไฟแล้วก็หาข้าวกินอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้รถไฟจะออกประมาณ สี่ทุ่ม
พอเราขึ้นรถมาแล้วนะครับ ก็จะตรงไปที่ตัวเมืองฮานอยทันทีนะฮะ ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกันนะครับ และการที่ให้เอเจนซี่มารับนะครับ ค่าโดยสารนะครับ เพียงประมาณ ห้า ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคุ้มมาก
ใช่ ห้าดอลลาร์ เขาแยกเป็นส่วน
เส้นทางจากสนามบินนะครับ ไปตัวเมืองนะครับ รถจะไม่ค่อยติดนะครับ ถนนก็จะโล่งๆนะครับ แต่ว่ารถจะเริ่มติดตอนเข้าตัวเมืองฮานอยนะครับผม
ตอนนี้ก็รอเช็คอินรถไฟนะครับ ผมจองเป็นลาแมนเทรนนะครับ ราคาประมาณ สามสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ซึ่งมาซึ่งมารออยู่ที่ โรงแรมแมงโก้นะครับ ซึ่งเป็นจุดเช็คอิน แต่ว่าทางเอเจนซี่เนี่ยบอกว่าให้ไป รอที่หน้าสถานีรถไฟนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอากระเป๋า ที่ฝากเขาไว้นะครับ ไป ไปรอเอเจนซี่อยู่หน้ารถไฟอีกทีหนึ่ง ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปกินเฝอมานะครับ ตรง ข้ามสถานีรถไฟเลย ก็ค่อนข้างโอเค ในระดับหนึ่งนะครับ
พอใกล้เวลานะครับ เราก็จะไปรับตั๋วนะครับกับเอเจนซี่นะครับ ที่นัดหมายไว้ที่หน้าสถานีรถไฟ ทางเอเจนซี่นะครับมีการจองตั๋วผิดพลาดนะครับทำให้เราต้องรอที่โรงแรมแมงโก้เนี่ย จนเกือบเวลาที่รถไฟใกล้จะออกนะครับ จนเราเนี่ยต้องรีบเข็นกระเป๋าเดินทางนะครับเพื่อให้ทันรถไฟนะครับซึ่งจะออกประมาณสี่ทุ่มนะฮะ แต่ความยากนะครับคือเราต้องยกกระเป๋าขึ้นสะพานลอยด้วยนะฮะซึ่งกระเป๋าหนักมาก นะครับและต้องรีบ เข็นให้ทันด้วย ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในรถไฟแล้วนะครับรถไฟเนี่ยก็จะสไตล์คล้ายๆแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับก็จะมีเป็น เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องนะครับและ ที่สำคัญก็คือ ห้องหนึ่งนะครับนอนได้สี่คนนะครับแถวหนึ่งเนี่ยก็จะนอนได้สองคนนะครับข้างบนและข้างล่าง
ถึง ห้องโดยสารรถไฟแล้วนะครับ
นะครับ
ก็มีปัญหาการจองนิดหน่อยก็เมื่อกี้เกือบจะไม่ทันนะครับเพราะว่ารถไฟเนี่ยออกประมาณสี่ทุ่ม เมื่อกี้ก็ เกือบห้าสิบนาทีแล้วสามทุ่มห้าสิบแล้วนะครับมันมีปัญหาการจองของเอเจนซี่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เข็นกันมาข้าม ข้ามสะพานลอย ด้วยนะฮะกระเป๋าก็ค่อนข้างจะหนักประมาณยี่สิบกว่าโล ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีนะครับที่ซาปาเราจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงกันก็ ต่อติดตามดูครับ สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ นอนดีกว่า
และรถไฟนะครับก็มาถึงสถานีลาวไกนะครับตอนประมาณหกโมงนะครับก็คือเช้ามืดเลย พอเรามาถึงแล้วนะครับเราก็ต้องขึ้นรถตู้นะครับของทางเอเจนซี่นะครับไปยังเมืองซาปานะครับซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็คือจะมีผู้โดยสารเนี่ยเต็มรถเลยแต่ว่าค่าเดินทางเนี่ยจะไม่แพงมากนะครับก็คือ ของรถตู้เนี่ยจะอยู่ที่สิบห้าดอลลาร์นะครับก็ตีเป็นเงินไทยประมาณห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ
อ่ะ นั่งหลัง
สำหรับทางขึ้นซาปานะครับส่วนใหญ่ทางขึ้นก็คือเป็นทางขึ้นเขานะครับใครที่จะมาเนี่ยก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับอาจจะเกิดอาการคลื่นไส้ได้ระหว่างทางนะครับ
ตอนนี้เราก็ถึงที่ซาปาแล้วนะครับ ตอนนี้เราพักกันอยู่ที่โรงแรม กัดกัดแกลเลอรี่อาร์ตโฮเทลนะครับ เดี๋ยวก็เราจะไปกินข้าวกันก่อน แล้วก็จะไปที่หมู่บ้านกัดกัดวิลเลจ แล้วก็ไปที่น้ำตก Silver Waterfall นะครับ เพื่อไปกิน ร้านที่มีแซลมอน ตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณหกองศานะครับ เมื่อกี้ลงไปถึงสี่องศา หนาวมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ คือโรงแรมเนี่ยเขาเด่นเรื่องแบบว่า ภาพภาพแกลเลอรี่อะไรเงี้ย
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในตัวเมืองของซาปาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับ เราก็จะเห็นหมอกเนี่ยค่อนข้างจะหนานะครับ แล้วความชื้นก็สูงนะครับ พื้นก็จะเปียกอยู่ตลอดเวลานะครับ
ยืดหน่อย
พอถึงตัวเมืองนะครับ เราก็อยากจะลองกินเฝอในซาปาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง สำหรับร้านนี้ก็ อร่อยนะฮะ แต่น่าจะมีร้านอื่นที่อร่อยกว่านะครับ ก็ลองลองหาหากันดู ร้านต่อมานะครับ ข้างๆกันเลย เราก็จะมาลองกินกาแฟนะครับ ของซาปาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ บรรยากาศร้านก็จะวินเทจวินเทจหน่อยเก่าๆ บรรยากาศดีฮะ แนะนำให้มาเลย
กิโลหนึ่งก็ตอนสองร้อยแปดสิบ แพงไหมสองร้อยแปดสิบเดี๋ยวถูก ถ้าเหนือเรา สามร้อยป่ะ กิโลหนึ่ง
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ กัดกัดวิลเลจสถานที่ท่องเที่ยวของซาปานะครับ แนะนำให้มานะครับ ใครที่มาซาปาเนี่ยต้องมานะครับ
วันนี้เราเดินหมู่บ้านกัดกัดนะครับ ในบรรยากาศฝนตก คนน้อย
Chị ơi, đi một vòng tròn về đường khác.
ยิ่งฝนตกยิ่งอากาศหนาว
Chị trả được bao nhiêu ạ chị? Tí nữa, tí nữa.
สำหรับพิซซ่าเวียดนามนะครับ ใครที่มาซาปาแนะนำให้ลองนะครับ เพราะว่าเป็นของขึ้นชื่อของทาง ซาปาเขาเลยหรือของเวียดนามนี่แหละนะฮะ ซึ่งร้านที่เรากินเนี่ยก็ใช้ได้เลยอร่อยด้วยนะครับ หมู่บ้านกัดกัดนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่เดินลงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีซ้ายมีขวาทางแยกเยอะแยะนะครับ ซึ่งใครจะมานะครับ ก็เตรียมรองเท้าดีๆมาด้วยนะฮะ แต่หมู่บ้านกัดกัดนะครับ เราใช้เวลาเดินไม่นานนะครับ จุดที่เราเดินไปเนี่ยยังไม่ใช่ไฮไลท์นะครับของหมู่บ้าน พอเราเดินไปสักพักเนี่ย เราก็ออกมาแล้ว แล้วก็เตรียมไป ที่เที่ยวต่อไปนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตก Waterfall นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดสูงสุดกัน ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้อากาศหนาวมากนะครับ น่าจะติดลบ ไม่รู้จะเดินไหวไหม แต่ว่าจะพยายามให้ถึงที่สุด ถึงแล้วนะครับ น้ำตก Silver Waterfall ของซาปา ขึ้นมาไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าเหนื่อย นะครับ บรรยากาศ ตอนนี้หมอกหนามากนะฮะ หนามากๆ นี่ขนาดกลางวัน อากาศยังหนาวมากขนาดนี้นะครับ มาครับไปกันต่อ ก็คือว่าเอ่อน้ำตกซิลเวอร์นี่นะฮะ มันก็จะมีสองทาง นะครับ ที่จะเดินขึ้นเดินลง ใครจะเดินฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะบรรจบกัน ซึ่ง ผมก็เลือกเดินทาง ทางขวานะครับ เพื่อจะไปลงอีกทีหนึ่งฝั่งซ้าย ระยะทางรวมๆแล้วประมาณสามกิโลเมตร ใช้เวลาก็ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ โอ้ ค่อนข้างสูง
แล้วก็จะเป็นสะพาน ข้าม นะครับ โอ้โห อันนี้คือน้ำตกจากมุมสูง โอ้ เดี๋ยวรีบเดินก่อนดีกว่า เพราะว่าหนาวมาก สะพานมันก็จะมีร่องนะครับ ใครกลัวความสูงก็ ก็จะผวาหน่อย โอ้ยหนาวหนาว หนาวเกินไป เสื้อกันหนาวก็เอาไม่อยู่ อ่ะครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะเดินลงกันต่อแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกทีไปกินปลาแซลมอนนะครับ ที่ร้านอาหาร ร้านอ่านไม่ออกว่าชื่ออะไร เดี๋ยวตัดภาพไปที่ร้านอาหารเลยได้กันนะครับ
ในระหว่างที่เรากำลังจะไป ร้านแซลมอนนะครับ ทางแท็กซี่เนี่ยก็ได้แนะนำ ชื่อสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกันก็คือ Heaven Gate นะครับ เราก็เลยสนใจแล้วก็ลองไปดู
ตอนนี้ แวะมาที่ Heaven Gate นะครับ เรียกว่าประตูสวรรค์ เพลินแท็กซี่ บอกให้เออแวะมานะครับ ควรแวะมา ค่าเข้าอยู่ที่ประมาณ อยู่อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นดองนะครับ เทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณคนละร้อยกว่าบาท เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ผมจะพาไปดูกันว่า Heaven Gate เนี่ยมันคืออะไรยังไงนะครับ
อย่างที่เห็นนะครับ Heaven Gate เนี่ยอยู่สูงมากๆนะครับ แล้วก็ตลอดข้างทางที่เราจะเดินกันไปเนี่ย ก็จะมีแต่หมอก หมอก หมอกนะครับ ไม่เห็นวิวทิวทัศน์อะไรทั้งสิ้นนะครับ และอากาศหนาวมากๆ ใครจะมานะครับ เสื้อกันหนาวหนาๆเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ เพราะเดินไปเรื่อยๆเนี่ยหนาวขึ้นเรื่อยๆ ตลอดนะฮะ
จุดหมายปลายทางของ Heaven Gate นะครับ ก็คือต้องเดินขึ้นไปถึงจุดยอดนะครับ ซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าประตูสวรรค์ ทางขึ้นก็จะชันๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า เดินได้นะครับ
เส้นทางสู่ ประตูสวรรค์ ใครมาซาปานะครับ แนะนำเลยว่าที่นี่ควรจะมา ชื่อ Heaven Gate
พอเราขึ้นมาแล้วนะครับ สิ่งที่เห็นอย่างแรก ประตูสวรรค์ ซึ่งว้าวมาก นะครับ สวยงามมากๆนะครับ กับบรรยากาศหมอกหนาๆ
เข้ามาก็จะเป็นสไตล์จีนๆ
ซึ่งใครมาซาปานะครับ แนะนำเลยว่า Heaven Gate เนี่ยต้องมาให้ได้นะครับ หนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของซาปาที่สวยงามมากๆ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่พักของเราคืนแรกนะครับ กัดกัดโฮเทล ในราคา สามพัน กว่าบาท ห้องใหญ่มากนะครับ มีห้องนอนสองห้อง ห้องโถงหนึ่งห้อง แล้วก็มีพื้นที่ห้องครัว มีระเบียงด้วยนะครับ ใหญ่มากๆ ส่วนร้านแซลมอนที่เราไปกินกันนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวมาก เลยลืมหยิบกล้องเลยนะฮะ ก็เลยตัดภาพกลับมาที่ห้องพักเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะพักผ่อนกันแล้ว แล้วก็ พรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนแบบไหนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นึกว่าอยู่เมืองจีน จุดสูงสุดของยอดเขาฟาซิปันครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ตอบแต่แรกถ้าตอบแต่แรกไป
อ๋อพี่พี่พี่ได้รถแล้ว